เหตุผลเพราะอะไรทำไมถึงเลือกซื้อคันนี้ทำไมไม่ไปซื้อคันอื่นในตลาดเนี่ยมีหลายๆรุ่นให้เลือกซื้อนะใน rate ราคานี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Biker Talk นะฮะก็วันนี้เนี่ยมาอยู่กัน ที่นอกสถานที่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับรถ Forza ก็ขี่บ้างไม่ขี่บ้างส่วนมากจะ ทำคอนเทนต์เนี่ยก็จะเอาคลิปที่เคยถ่ายอยู่แล้วเนี่ยมาอัดนะครับแล้วก็พากย์เสียงไปแต่วันนี้มันแบบมีโอกาสได้ออกนอกบ้านแล้วก็เลยแบบมาอัดคลิปนะครับส่วนหัวข้อในวันนี้เนี่ยนะแน่นอนนะครับเห็นเจ้า Forza จอดอยู่อย่างนี้นะครับก็ต้องมาพูดเกี่ยวกับตัวรถแน่ๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับว่าทำไมนะครับผมถึงเลือก Forza 350 มาใช้งานนะครับเหตุผลเพราะอะไรทำไมถึงเลือกซื้อคันนี้ทำไมไม่ไปซื้อคันอื่นนะครับในตลาดเนี่ยมีหลายๆรุ่นให้เลือกซื้อนะใน rate ราคานี้นะครับไม่ว่าจะเป็น X-Max นะครับที่เป็นคู่แข่งของเขานะหรือจะเป็นรถที่เป็นสไตล์รถสปอร์ตรถ Naked Bike นะครับมีหลายรุ่นเลยที่อยู่ใน rate ราคานี้นะครับทำไมผมถึงเลือก Forza 350 เนาะเพื่อเป็นการช่วยในการตัดสินใจสำหรับคนที่กำลังจะหาเหตุผลในการซื้อรถนะครับแล้วก็เป็นการย้ำเตือนเนาะเวลาเราจะซื้อรถคันหนึ่งเราก็ต้องคิดให้ดีหน่อยนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างมีราคานะจริงๆผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับForza กับ PCX เนี่ยจะเลือกซื้อคันไหนดีนะครับก็ทำคลิปไปแล้วแหละเนาะคือบางคนอาจจะบอกว่าราคามันต่างกันก็รู้แล้วว่าควรเลือกซื้ออันไหนอันนี้ ผมย้ำอีกทีนึงนะครับบางคนเนี่ยเงินเขาถึงนะเงินเขาสามารถซื้อ Forza ได้นะครับแต่ว่าเฮ้ยถ้าซื้อมาแล้วการใช้งานมันไม่ตอบโจทย์อ่ะก็เหมือนกับซื้อรถมาแล้วก็แบบซื้อมาผ่อนกุญแจไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคนรู้จักผมเนี่ยเคยซื้อรถคาร์ด900มานะครับ แทบจะไม่ได้ขับเลยเดือนนึงอ่ะขับไปแค่แบบไปร้านชานมไปร้านอะไรอ่ะร้านกาแฟแค่นั้นนะครับแทบจะไม่ได้ใช้เลยสุดท้ายก็ต้องมาจับรถเล็กอยู่ดีนะครับ โอเคนะก็สำหรับเหตุผลนะครับที่ผมเนี่ยเลือกซื้อเจ้าตัว Forza 350 นะครับแน่นอนขอเกริ่นก่อนตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยเล็งรถไว้หลายรุ่นมากนะครับ1ผมเล็งตัว Z900 ไว้เป็นมือ2นะตอนนั้นก็ ชื่นชอบในมอเตอร์ไซค์แบบบิ๊กไบค์อะไรคันใหญ่ๆกำลังเยอะๆนะครับตัวแรกที่มองคือ Z900 เป็นมือ2นะครับราคาดีเลยตอนนั้นนะ 200,000 นะ 200,000 นิดๆนะครับไม่เกิน 250,000 นะแล้วก็จะมีGSX S750 นะครับโอ้โหนี่ราคาดีเลยนะ 170,000 นะครับ 170,000 180,000 200,000 ต้นๆอย่างเงี้ยราคามันดีว่ะนะครับไม่แพงมากได้4สูบอีกต่างหาก CC ก็เยอะนะออปชั่นมีโหดีไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี ZX6 นะ ZX6 นี่จะ 300,000 300,000 กว่าๆนะครับเป็นมือ2ตอนแรกก็สนใจรถพวกนั้น แต่คิดไปคิดมาแล้วเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายของผมเนี่ยผมสามารถซื้อรถพวกนั้นได้แต่พอมาคิดเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องการ service ค่ายาง ค่าน้ำมันในแต่ละเดือนที่ผมต้องเสียไปกับรถพวกนั้นเนี่ยนะครับมันเยอะมากเพราะฉะนั้นในใจผมเนี่ยคิดแล้วว่าเฮ้ยรถพวกนั้นอ่ะมันไม่ตอบโจทย์นะครับไม่ตอบโจทย์ในการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วทีนี้ก็ลองคิด เราจะไปเปลี่ยนมาซื้อมือหนึ่งดีไหมนะครับให้ CC ลดลงนะ CC ลดลงนะครับผมก็เลยดูพวก Ninja 400นะดูพวก CBR 500R นะครับดู CB 500X อะไรพวกนี้ไว้นะครับซึ่ง เราก็ มือหนึ่งถ้าซื้อพวกนี้มันก็ดีเหมือนกันนะได้ขับรถแบบเป็น feeling แบบรถสปอร์ตรถอะไรพวกนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยผมก็ลองมาคิดดูเหตุผลว่าเฮ้ยถ้าผมไปทำงานอะแต่ละเดือนเนี่ยนะครับแต่ละวันเนี่ยไปทำงานซึ่งงานแต่ละคนมันไม่เหมือนกันความเหนื่อยของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับแต่ทุกคนแน่นอนว่าต้องเหนื่อยอยู่แล้วนะไปทำงานนะครับ ซึ่งถ้าผมไปทำงานแล้ว ขากลับขาไปผมต้องมาแบบกำคลัตช์ต้องมา engine brake แบบว่าคนที่ใช้รถคลัตช์เนี่ยอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆนะครับหรือใช้ตั้งแต่แบบวัยรุ่นนะหรือใช้งานรถแบบนั้นมาอยู่แล้วเนี่ยนะครับคือเขาก็จะไม่มีปัญหาแต่คือของผมเนี่ยก็คือ เหมือนกับว่า พอเรา เหนื่อยจากที่ทำงานมานะครับแล้วเราต้องมาแบบ คิดนะประมวลผลในสมองในหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับอย่างเช่นเจอรถข้างหน้าเราจะต้องเบรก engine brake อะไรไงบางคนอาจจะแบบชินแล้วอ่ะอาจจะเป็นอัตโนมัติของเขาแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าวันไหนเหนื่อยมาจริงๆอย่างเงี้ย ผมว่า รถแบบเนี้ยไม่ตอบโจทย์แล้วคือรถที่เป็นมีคลัตช์มีเกียร์เนี่ยไม่ตอบโจทย์ผมแล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือขี่ไปแรกๆเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่า ยังไงขี่ไปนานๆเนี่ยนะครับปีแรก2ปีแรกเนี่ยมันก็อาจจะสนุกมันก็อาจจะชอบแต่ว่าพอใช้ไปนานๆเนี่ยใช้แบบ5ปีอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเบื่อมันไปแล้วเราก็อยากจะหาเหตุผลในการอัพ CC นะครับ ทีนี้ผมเลยมองว่ารถ big scooter เนี่ยมันก็น่าสนใจนะตรงที่ว่า1คือคันมันไม่ได้เล็กนะครับไม่ได้เล็กมันมีข้อดียังไงพอรถมันไม่ได้เล็กเนี่ยนะครับ balance เนี่ยมันจะดีกว่าการขับขี่ด้วยความเร็วเนี่ยนะครับคือผมไม่สนับสนุนใช้ความเร็วนะแต่แบบว่าเวลามันใช้ความเร็วเนี่ยนะครับรถมันจะนิ่ง นะรถมันจะนิ่งกว่านะครับ ก็เลย ลองดู big scooter ไว้นะครับทีนี้ big scooter ในราคา 200,000 เนี่ยไม่เกิน 200,000 นะครับมันก็จะมี X-Max Forza Burgman นะ Burgman อาจจะเกินครับแต่ว่าตอนนั้นก็ถ้าถามว่างบถึงไหมก็ถึงนะครับแต่ว่าเฮ้ย ถ้าผมซื้อ Burgman อ่ะหนึ่งคือรูปทรง Burgman อ่ะมันไม่ได้แบบโดนใจผมขนาดนั้นนะครับแล้วก็ Burgman เนี่ยมันศูนย์บริการมันน้อยนะศูนย์บริการซูซูกิในประเทศไทยเนี่ยน้อยนะครับเพราะ Burgman เนี่ยเราจะไปเข้าศูนย์ซูซูกิแบบรถเล็กก็ไม่ได้นะเราก็ต้องไปเข้าศูนย์ซูซูกิที่เป็นแบบบิ๊กไบค์อ่ะที่สำหรับขายบิ๊กไบค์อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็เลยตัด Burgman ออกไปนะทีนี้ก็จะเหลือ2ตัวเลือกแล้วนะครับก็คือ Forza กับ X-Max ซึ่งผมก็มาจบที่ Forza นะครับเพราะว่า ตัว Forza เนี่ยนะครับช่วงนั้นเนี่ยคนขี่น้อยหมายถึงตัว 350 เนี่ยคนขี่น้อยนะครับ คนรีวิวก็จะมีแค่สำนักรีวิวที่เป็นแบบช่องที่เขาทำรีวิวอ่ะ ผมเลยสนใจ Forza แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่ว่า X-Max เนี่ยตอนนั้นคนขี่เยอะนะครับแล้วก็เพื่อนผมก็ขี่อยู่นะ X-Max นะครับขี่อยู่ก็เลยอยากจะแบบอยากจะไม่เหมือนใครนะอยากจะไม่เหมือนใครแล้วก็รู้สึกว่าผมอ่ะจะชอบดีไซน์ของ Forza มากกว่านะครับอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคุณจะเลือก X-Max ก็ได้หรือคุณจะเลือก Forza ก็ได้อันนี้มันแล้วแต่เลยนะครับเพราะว่า feeling รถอ่ะจริงๆไม่ได้ต่างกันมากเลยนะความหนักhandling การพลิกรถพลิกเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้ต่างกันเลยผมขับรถเพื่อนกลับมาขับรถผมเนี่ย รู้สึกไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ว่ารถเดิมนะครับเอาเดิมๆออกจากศูนย์เดิมๆไม่ไปทำอะไรไม่ได้ไปเปลี่ยนท่อขับออกมาจากศูนย์เนี่ย Forza จะบิดแล้วรู้สึกมันตึงกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้ตึงกว่าแบบไม่ได้ตึงกว่ามากมายขนาดนั้นนะแต่มันรู้สึกได้ว่าตึงกว่าแน่ๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะผมก็เลยมาเลือกที่ Forza นะครับ แล้วทีนี้พอมาเลือก Forza ถามว่า happy ไหมก็ต้องตอบว่า happy เพราะว่าหนึ่งคือรถคันนี้มันตอบโจทย์ผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวันการเอาไปทำงานอย่างเงี้ยนะครับ Forza มันค่อนข้างที่จะ ให้ความรู้สึกที่ ใช้งานแล้วมันคุ้มค่าขึ้นมาเพราะอะไรนะครับหนึ่งเลยโจทย์ของผมเนี่ยผมอยากจะซื้อรถมาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ไปเช้าเย็นกลับนะครับที่ทำงานซึ่ง ก็อยากได้ความสะดวกสบายนะครับอยากได้ความเรียบง่ายในการขับขี่แต่ก็อยากจะได้พละกำลังของตัวรถเนาะคือไม่ได้อยากจะได้รถที่แบบขับได้100แล้วก็สุดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยForza เนี่ยตอบโจทย์นะความเร็วที่ผมใช้เนี่ยก็60 80 100นะครับขับในเมืองก็อยู่60 80ไม่เกินนี้บิดแซงก็ขึ้น100 100กว่าก็ว่ากันไปนะครับกำลังเครื่องมันมีให้ใช้ได้เหลือเฟืออยู่แล้วนะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย ซื้อรถแบบนี้มันจะไปแรงอะไรนะครับแน่นอนว่ารถพวกนี้มันไม่แรงนะคือมันไม่ได้แรงปูดปาร์ตมากมายนะครับแต่ว่า มันขี่เพลินต้องพูดอย่างนี้ด้วยมันขี่เพลินขี่สนุกเพราะว่าเวลาผมขี่เนี่ยบิดออกไปมันก็จะมีกำลังนะครับเราก็เรียกใช้ได้นะ rate การใช้งานของเราเนี่ยนะครับอยู่ที่ความเร็ว100 120อย่างเงี้ยมันก็เร็วนะถ้าเทียบกับในเมืองนะครับ นะถ้าเทียบกับในเมืองเนี่ยก็ถือว่าเร็วนะแต่ถ้าเอาไปออกทริปถามว่าออกทริปอะดีไหมนะครับอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าออกทริปเนี่ยผมไปลองออกทริปดูแล้วไม่ได้รู้สึกติดขัดหรือไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรแต่อย่างใดนะครับเพราะว่า ตอนแรกกับผมคิดนะเว้ยว่า เนี่ยรถหนึ่งสูบนะครับมันจะไปขี่ไกลๆได้เหรอมันจะง่ายเหรอนะครับแต่พอผมลองเอาไปออกทริปนะไปกลับก็800กว่าโลนะครับว่ะมันเอาไปออกทริปได้แบบสะดวกสบายมากนะครับขี่ได้เพลินๆนะขี่ได้เพลินๆเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับผมมากๆตอบโจทย์สำหรับผมมากๆนะครับ ใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยเราจะซื้อรถแบบไหนดีอันนี้คุณลองตัดสินใจดีๆนะครับบางคนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยงบอาจจะถึงหลายๆตัวแต่ว่าพอคิดคำนวณค่าใช้จ่ายบางอย่างเนี่ยนะครับคุณก็ต้องคิดให้ดีๆ นะว่าเฮ้ยเรารับในส่วนนั้นได้หรือเปล่าอย่างผมเนี่ย ผมอยากได้ Z900 อยากได้ GSX S750 อยากได้ ZX6R ในตอนนั้นนะครับแต่ผมไม่เลือกเพราะว่า ถ้าผมซื้อมาแล้วผมดูแลมันไม่ไหวเนี่ยนะก็จะกลายเป็นว่าผมก็ไม่ได้ใช้รถอย่างคุ้มค่านะครับซื้อรถมาบางคนบอกว่าซื้อรถที่ชอบไปเลยนะครับแน่นอนว่าคุณซื้อรถที่ชอบไปเลยมันดีมันจบนะครับแต่ว่าถ้าเราดูแลไม่ไหวแล้วสุดท้ายเราต้องปล่อยมันออกไปนะครับภาระค่าใช้จ่ายมันเยอะเกินกว่ากำลังเราอย่างเงี้ยนะครับก็ อาจจะต้องนะครับเสียมันไปนะเสียรถที่เราชอบไปอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยหารถอีกคันนึงที่แบบว่า อย่างน้อยคันนี้เราก็ยังชอบมันนะแต่แบบว่าอาจจะไม่ได้แบบ บิดแรงมากอาจจะไม่ได้แบบแพงหวือหวานะครับอาจจะไม่ได้โอ้ยเท่แบบเป็นจุดสนใจให้ทุกคนบนท้องถนนอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ใช่4สูบอาจจะไม่ใช่เครื่องแบบเสียงเพราะๆอะไรประมาณนี้แต่ก็ใช้งานแล้วมันค่อนข้างตอบโจทย์นะครับใช้แล้วรู้สึกว่า มันรู้สึกดีกับการที่เราเสียเงินซื้อรถไปนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือรูปทรงอะไรต่างๆนานาองค์ประกอบของตัวรถเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะ perfect สำหรับผมไม่ว่าจะเป็นกระจกที่มันพับได้นะครับไม่ว่าจะเป็น รูปทรงรูปร่างหน้าตาช่องเก็บของอะไรก็ตามนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเนี่ยตัวชิวหน้าเงี้ยครับที่ มันสามารถแบบ เอาขึ้นเอาลงได้นะถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ก็ ฝากไว้นะสำหรับคนที่กำลังลังเลนะว่าเฮ้ยเราจะซื้อ Forza หรือเราจะซื้อรถอะไรสักคันหนึ่งเนี่ยนะครับ ตัดสินใจให้ดีๆก่อนนะก่อนที่จะซื้อนะครับเพราะว่า เวลาซื้อมาแล้วเราไม่ enjoy กับมันไม่ happy กับมันเนี่ยของพวกนี้มีราคาแพงนะครับเราจะผิดหวังกับมันซะเปล่านะส่วนตัวผมนะครับผมเนี่ยชื่นชอบ ประทับใจกับรถ Forza มากๆนะครับซื้อมาคือบางคนอาจจะไปดูคลิปที่ผมพูดข้อเสียนะแล้วอุ้ยผมติเยอะจังแบบ เกลียดรถอะไรขนาดนั้นรถติแม่งอยู่นั่นแหละอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆอ่ะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันนะผมบอกโช้คไม่ดีเนี่ย ผมใช้มากี่เดือนผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับผมบอกเนี่ยอะไรมันไม่ดีนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่ได้ไปปรับเปลี่ยนมันนะคือสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเราปรับตัวเข้ากับรถได้อะมันก็ไม่มีปัญหาซึ่งผมก็ปรับตัวได้นะครับแต่ที่ผมทำคลิปพูดข้อเสียไปเพราะจะให้ได้คนอื่นได้รู้นะคุณซื้อมานะครับคุณมารู้ข้อเสียเองทีหลังอย่างเงี้ยมันก็เสียความรู้สึกไงนะครับอย่างน้อยมาดูตัดสินใจไปก่อนนะครับไม่ต้องเชื่อ 100% ไม่ต้องเชื่อ 1,000,000% นะครับเรื่องโช้คเนี่ยคุณก็ไปเปลี่ยนได้นะครับเรื่องชุดสีสมมติชุดสีไม่ชอบไปเปลี่ยนไป wrap สติกเกอร์ไปอะไรก็ว่าไปเบาะเปลี่ยนได้นะครับโช้คเปลี่ยนได้นะไอ้ป้ายทะเบียนตัดออกได้เนี่ยแฮนด์เฮินทำได้หมดเดี๋ยวนี้มีชุดไล่ข้างไล่หน้าไล่เบากระจกไม่ชอบออกทำได้หมดนะครับเบรกดิสเบรกทำเป็น2ดิสปั๊มเป็น4 pot radial mount นะครับเดี๋ยวนี้มันมีคนทำหมดแล้วนะล้อคุณจะไปทำสีอะไรเรื่องของคุณนะครับโช้คหน้าคุณจะไปโหลดอะไรมันแล้วแต่คุณนะครับไม่จำเป็นว่าต้องฟังผมแล้วโอ้ยมันรถมันไม่ดีมันอะไรอย่างเงี้ยครับรถมันดีนะผมใช้งานผมรู้สึก happy กับตัว Forza เนี่ยทุกวันที่ผมใช้นะครับเวลาขับขี่มัน enjoy อ่ะที่ความเร็วหรือน้ำหนักตัวรถ balance อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบ รู้สึกขี่แล้วสนุกนะครับใครที่บอกว่ารถ big scooter ขี่แล้วไม่สนุกนะถ้ายังไม่เคยสัมผัสนะครับก็อยากจะให้ลองสัมผัสจริงๆนะส่วนคนที่ลังเลว่าจะซื้อ Forza นะครับซื้อไปเลยนะซื้อไปเลยนะครับถ้าคุณไหวในเรื่องการ service ในเรื่องอะไรต่างๆค่าน้ำมันเนี่ยซื้อเลยนะครับมันเป็นรถที่ขี่สนุกเป็นรถที่ขี่มันนะเป็นรถที่ช่วงนี้ของตรงของแต่งก็มีเยอะนะครับไปไหนก็มีคนให้ปรึกษานะซ่อมก็ซ่อมง่ายนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมันหลักการทำงานมันก็เป็นเครื่อง1สูบ CVT แบบสูบนอนนะครับคือสูบมันก็ไม่ต่างจาก PCX แค่ว่ากระบอกสูบมันใหญ่ CC มันเยอะอะไรประมาณนี้เฉยๆ นะครับใครที่ลังเลอยู่นะก็ฟังคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจดูนะครับแต่ส่วนคนที่ลังเลว่าระหว่าง Forza กับ X-Max เนี่ย มันดีหรือมันอะไรต่างกันยังไงนะครับผมบอกได้เลยว่า feeling การขับขี่อะไรทุกอย่างเหมือนแทบจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะอยู่ที่คุณชอบแล้วว่าคุณชอบหน้าตา Forza แบบนี้หรือเปล่านะครับคุณชอบเบาะทรงแบบนี้หรือเปล่าคุณชอบไอ้ข้างๆที่เป็นแข้งเครื่องแบบนี้คุณชอบไฟท้ายแบบนี้หรือเปล่านะครับหรือคุณชอบเวลานั่งแล้วหน้าปัดมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับเวลาขับขี่แล้วชอบแบบนี้ไหมนะครับหรืออาจจะไปชอบ X-Max นะรูปร่างหน้าตา X-Max ลองไปนั่งลองไปคล่อมดูนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับส่วนตัวที่ผมซื้อ Forza เพราะว่าผมชอบทรง Forza มากกว่านะครับ ก็นี่แหละคือเหตุผลที่ผมซื้อรถรุ่นนี้นะครับใครที่ใช้อยู่ไม่ผิดหวังนะหลายๆคนเนี่ยนะครับลด CC ลงมาเล่น Forza เยอะมากเพราะอะไรเพราะว่า บางทีการใช้งานนะครับสุดท้ายแล้วเราต้อง ดูเงินในกระเป๋าเราเป็นหลักนะบางคนซื้อรถไหวนะครับแต่คุณก็ต้องดูด้วยว่าคุณจะรักษามันไหวหรือเปล่าอย่าง Forza ผมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะ600กว่าบาท นะรถทั่วไปไปเปลี่ยน200-300ก็ได้แล้วนะครับ สายพาน Forza เนี่ยอันละพันนะ PCX นี่300กว่าบาทนะครับก็เช็คดูให้ดีว่าเราไหวหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมว่ามันเป็นรถที่มันก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากนะครับขี่ทุกวันได้ นะใครจะเอาไปทำงาน10กิโล20กิโล30กิโลถึง100กว่ากิโลนะครับทำงานไปกลับเนี่ยสบายนะถ้าเทียบกับรถรุ่นอื่นที่ผมลองเล็งๆดูไว้นะครับแต่ส่วนคนที่ยังชื่นชอบในความสนุกสนานในการขี่พวกรถมีคลัตช์มีเกียร์อะไรอยู่ก็ไปดูพวกนั้นก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะเพราะว่ารถแต่ละรูปแบบเนี่ยมันมีสไตล์ต่างกันนะครับอย่างผมเนี่ยซื้ออย่างที่บอกไปคือซื้อเพราะอยากได้ความสบายนะไปทำงานมาเหนื่อยๆโหใช้สมองใช้แรงมาเหนื่อยๆนะครับพูดทั้งวันนะโอ้โหจะมาต้องมาขับรถต้องมาใช้สมองต้องมาคิดอะไรเยอะอีกนะครับ ก็เลยจบที่ Forza 350 นะลองไปตัดสินใจดูนะครับรถ ของคุณที่จะซื้อเงินของคุณเองนะไม่ต้องไปฟังคนอื่นเยอะนะครับคลิปผมเนี่ยฟังไปแล้วโอ้อย่าเอาไปคิดใส่ใจเยอะนะผมพูดไปคุณก็เอาไปเป็นจุดสังเกตดูนะครับรถทุกคันมันไม่ได้เหมือนกันผลิตมาล็อตเดียวกันเนี่ยนะครับคนประกอบคนเดียวกันเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้มันอยู่ที่นะครับคุณจะชอบหรือไม่ชอบก็คลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ เจ้า Forza 350 นะครับมีอะไรอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับก็สอบถามมาได้นะหรืออยากจะให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยก็สอบถามมาได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมคงยังไม่แต่งนะครับเพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะชอบการใช้แบบ street use นะใช้งานได้ ทั่วไปอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับยังไม่อยากจะแรงยังไม่อยากจะแบบซิ่งอะไรเท่าไหร่เนาะอยากจะเก็บรถไว้อย่างนี้มากกว่านะครับ โอเคก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ช่อง Biker Talk ด้วยนะครับแล้วก็ นะช่องนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ข้อเสีย Forza นะมี ข้อดีอย่างอื่นๆเยอะแยะนะครับลองไปดูได้นะผมทำคลิปไปหลายคลิปนะครับอย่าดูแต่คลิปเดียวแล้วก็มาด่าผมนะว่าผมเรื่องมากนะครับ อันเนี้ยเงินผมซื้อเป็นทรัพย์สินของผมนะผมสามารถวิจารณ์ได้เพราะว่าผมเป็นผู้บริโภคนะครับคุณซื้อรถมาแล้วคุณจะวิจารณ์อะไรรถก็เรื่องของคุณเพราะเป็นรถของคุณนะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับกับเจ้า Forza 350 เดี๋ยววันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ